สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องโคมพันตุลากันคลิปนี้มาดูค่ะ หมูแดดเดียวทอด แล้วทีนี้สับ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 โขก โขกพอหยาบหยาบ มาผัดพริกแกงค่ะพี่น้องมาเบิ้งเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องโคมพันตุลากันค่ะ มาดูกันเลยค่ะ เอามาดูค่ะ พริกแกงลงไปผัดเลยค่ะ ผัดให้หอม แล้วก็ใส่หมูลงไป อันนี้คือหมูแดดเดียว หมูแดดเดียวที่โคมพัน ทอด ทอดเสร็จเรียบร้อยก็สับ สับแล้วก็นำมาผัด คุณฤทธิ์เอาพริกอะไรมาอีกนะ พริกแกงเผ็ด มันจะไม่เผ็ด พริกแกงเผ็ด ใส่พริกแกงเผ็ด ด้วยนะคะ ใส่พริกแกงเยอะๆ นี่ค่ะคั่วไป เติมน้ำหน่อยหนึ่ง หม้อจะได้ไม่ไหม้ เติมน้ำลงไป1 ทัพพี เบาไฟหน่อยนึง เบาไฟด้วยค่ะ ด้านนี้ติดกระทะนิดนึง โอ้ หอม ใส่น้ำตาลผงนัว เฮ้ย ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไปอีก พี่เล็กเกลือไปนิ้วหยิบค่ะ เกลือไปนิ้วหยิบ เกลือไปนิ้วหยิบใส่เกลือไปนิ้วหยิบนะคะนี่ค่ะ จ้ะใส่เลยค่ะ สุดยอดเลยค่ะพี่น้อง อันนี้ลองไปหั่นชิ้นเล็กๆให้อุ่น สับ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 เลย โรยหน้าด้วยต้นหอม อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟค่ะปิดไฟค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปิดไฟค่ะพี่น้อง นั่น เรียบร้อยปึ๊บ แซ่บแซ่บเด้อค่ะพี่น้องบัดนี้ นั่นแหละปุ้นมุนเลย เดี๋ยวยังคะคุณเล็ก โรยหน้าด้วยใบหอมผักชีหอม พอแล้วค่ะ มาเลยค่ะพอละพอละ ปั๊บ ใบหอมค่ะ นี่ค่ะ ลูกโดดด้วยนะคะ โอ้อร่อยนะค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ไหนจาน ปิดตัวนี้ไว้กัน ปิดยัง ปิดยัง เรียบร้อยแล้วค่ะน้ำพริกหมูแดดเดียวเลิศรสค่ะพี่น้องนี่ค่ะ คุมพันก็นำหมูแดดเดียวมาทอดทอดแล้วก็สับสับแล้วก็โขก โขกให้ละเอียดแต่ยังไม่ละเอียดมากหรอกโขกพอหยาบๆนี่แหละค่ะสับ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 แล้วก็โขก แล้วก็นำมาผัดกับพริก มีพริกแกงเผ็ดผสมพริก แกงพะแนงแล้วก็มีพริกขี้หนู โขกกับรวมกับ กระเทียมนี่ค่ะผัดแซ่บๆเลยค่ะพี่น้องก็จะเป็นน้ำพริกหมูแดดเดียว น้ำพริกหมูแดดเดียวที่อร่อยเลิศรสเลยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ